แต่อีกคนหนึ่งที่ตอนนี้เริ่มพูดบ่อยแทบจะทุกวันแล้ว และก็ดูอารมณ์ดีเริ่มมีลีลากลับมาอีกครั้ง
ค่ะ
เริ่มชัดเจนว่า <laughs> หนูกลับมาร่วมรัฐบาลแน่นอนแล้วเพราะแถลงกันไปเป็นพรรคแรกเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในสูตรใหม่ของเพื่อไทย
แล้วก็มีตัวเลขออกมานะคะว่าน่าจะได้กระทรวงแบบ 4+4 เลยนะเมื่อวานนี้ค่ะนักข่าวไปเจอคุณอนุทินก็ต้องถามเรื่องนี้แหละเรื่องของการเจรจากับเพื่อไทยแบ่งโควต้ากระทรวงกันนัดวันกันหรือยังคุณอนุทินบอกเลยนะโอ้ยังไม่มีการนัดวันกันหรอกแล้วถ้าจะคุยกันอ่ะก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งคุยกันแบบตัวต่อตัวคือคุยแบบผ่านโทรศัพท์ผ่านไลน์ก็ได้อันนี้ภาพเนี่ยแกะถุงขนมของนักข่าวนะคะ
ครับ ขนมไข่
ขนมไข่แล้วก็หยิบกินด้วยกินขนมไข่บอกว่าไม่ได้กินนานแล้ว
ช่วงนี้ชอบกินโชว์นะ
ผมชอบกินมากเลยนะขนมไข่คุณอนุทินพูดแบบนี้นักข่าวก็เลยแซวบอกว่าเอ๊ะกินขนมไข่เพราะว่าจะไปนั่งกระทรวงพาณิชย์หรือเปล่าควบคุมเรื่องราคาไข่ไง
ครับ อ๋อฮะ
สินค้าพาณิชย์ไงสินค้าควบคุม
ครับ ฮะ
คุณอนุทินก็เลยบอกว่า ถ้าจะไปกระทรวงจะไปกระทรวงวัฒนธรรม
ครับ
นักข่าวก็เลยถามทำไมต้องไปวัฒนธรรมก็จะได้รำเข้าไปเหมือนเล่นมุกอ่ะ
ทำท่ารำประกอบด้วยนะเมื่อวานอารมณ์ดีจัดฮะ
ลองไปดูช่วงนี้ ค่ะ
กินแล้วจะถูกเจาะไข่ ผมไม่กิน10 ปีแล้ว
จริงเหรอหรือว่าจะอยู่กระทรวงพาณิชย์หรือยังไง ติดคอติดคอก็ต้องไปกระทรวงสาธารณสุข
อยู่วัฒนธรรมเนี่ย
อ๋อซอฟต์พาวเวอร์
ได้ลำเข้าไป
พาดหัวจริงนะ
คิดว่าถ้าคุยกับเพื่อไทยแล้วเราจะมีเสนอกระทรวงเข้ามา
นี่มีใครล้างขี้แมวเองเนี่ย
เนี่ยค่ะก็เป็นช่วงที่มีการพูดคุยกับสื่อมวลชนแบบเป็นกันเองเลยนะคะทีนี้มาถึงช่วงที่ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งโควต้ารัฐมนตรีค่ะนักข่าวถามเลยนะว่าเอ๊ะมันมีตัวเลข 4+4 ออกมาจริงหรือเปล่าแล้วภูมิใจไทยจะได้นั่งเก้าอี้อะไรบ้างคุณอนุทินบอกแบบนี้นะคะว่าเบื้องต้นเนี่ยมีการพูดถึงตัวเลขก็น่าจะเป็นไปตามนั้นแหละ 4+4 ส่วนจะเป็นกระทรวงใดคุณอนุทินไม่ตอบคำถามนี้นะคะก็คือไม่แน่ใจว่ายังไม่ลงตัวกันหรือเปล่าก็เลยยังไม่พูดถึงเรื่องของกระทรวงออกมาเพราะอย่างที่บอกไปตอนนี้เนี่ยเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเองเขาก็ยังแบ่งกระทรวงกันไม่นิ่งนะเพราะว่ามีกระทรวงที่เพื่อไทยเองก็อยากจะได้ส่วนภูมิใจไทยก็อยากจะนั่งต่อเนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่พรรคภูมิใจไทยค่ะ
ครับเมื่อวานนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวถามนะคุณอนุทินก็บอกใจเนี่ยอยากได้กระทรวงเดิมหรือเปล่าคุณอนุทินสาธารณสุขคุณอนุทินก็บอกว่าในการหาเสียงก็ใช้กระทรวงเดิมที่เคยทำงานโดยนำนโยบายต่างๆที่มีความคุ้นเคยไปเสนอให้กับประชาชนว่าถ้าเป็นกระทรวงเดิมสามารถทำงานได้ต่อเนื่องและส่วนตัวก็รับไม่ได้กับคำกล่าวที่ว่าอยู่กระทรวงเดิมไม่ได้แล้วเพราะมันไม่โปร่งใสซึ่งเห็นว่ามันไม่ใช่เพราะตนทำงานมีความโปร่งใสตรงไปตรงมาตลอดทำอย่างทุ่มเทถ้าจะเป็นเหตุผลที่ไม่ให้กระทรวงเดิมต้องไม่ใช่เหตุผลในเรื่องของความโปร่งใสเพราะไม่มีการกระทำใดที่ไม่โปร่งใส แล้วก็บอกว่าส่วนตัวมีการโทรศัพท์พูดคุยกับพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดไม่จำเป็นต้องพูดคุยอย่างเป็นทางการอาจจะคุยผ่านไลน์หรือโทรคุยก็ได้เมื่อถามย้ำว่าเพื่อไทยโอเคเหรอถ้าภูมิใจไทยจะเอากระทรวงเดิมคุณอนุทินบอกว่ายังไม่ได้พูดคุยถึงตรงนั้นเลยยังมีเวลาก็พยายามจะหลีกเลี่ยงการกดดันซึ่งกันและกันเพราะการทำงานร่วมกันจะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยยึดประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักเมื่อถามว่าได้ให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างไรบ้างตอนนี้เพราะบางคนอาจวิเคราะห์ว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยไปกดดันหรือไปขี่คอเขาอยู่ภูมิใจไทยก็ขี่พลังประชารัฐก็ขี่คุณอนุทินบอกว่าตอนนี้ไม่จำเป็นต้องให้กำลังใจทุกคนมีความเข้มแข็งอยู่แล้วเพียงแต่ทำอย่างไรให้ได้บทสรุปโดยเร็วที่สุดเพื่อประเทศจะได้มีรัฐบาลใหม่รัฐบาลจะได้ทำงานตอบแทนประชาชนทำงานให้กับบ้านเมือง
ยังไม่ได้มีการพูดคุย ในเรื่องกระทรวง ว่าจะได้รับมอบหมายไปดูแลกระทรวงไหนนะครับการหารือการเจรจาก็น่าจะเริ่มขึ้นหลัง วันที่16อะเนาะ หลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเวลาตอนเราไปหาเสียงเราก็ต้องใช้กระทรวง เดิมที่เราเคยทำงานอยู่ไป นำนโยบายต่างๆเพราะเราก็มีความคุ้นเคยไปนำเสนอกับพี่น้องประชาชน
กระทรวงเดิมก็ได้แบบนั้นไหมครับ
ก็ มันก็ทำงานได้ ถ้าเป็นกระทรวงเดิมมันก็ทำงานได้ต่อเนื่องคำพูดบอกว่าอยู่กระทรวงเดิมไม่ได้เพราะมันไม่โปร่งใสอันนี้รับไม่ได้ <laughs> มัน อย่างนี้มันไม่ใช่ เพราะเราก็ทำงานก็มีแต่ความโปร่งใสมีตรงไปตรงมาทำงานอย่างทุ่มเทนะ
คือก็มีการวิเคราะห์กันว่าคุณอนุทินกับสาธารณสุขเนี่ยน่าจะไปด้วยกันต่อแน่ๆเพราะอย่าลืมว่านี่คือ <laughs> แต่ที่เป็นประเด็นและหลายคนจับตาและอยากรู้ก็เหมือนที่คุณแอล เกริ่นมาตั้งแต่ช่วงต้นก็คือคมนาคม
อืม
เพราะว่าคมนาคมต้องยอมรับว่ามันเกี่ยวพันนะครับกับกลุ่มทุนมากมายดังนั้นก็ต้องรอดูว่าในท้ายที่สุดแล้วจะเจรจาตกลงกันได้อย่างไรเพราะว่าอดีตคนที่ดูแลเรื่องคมนาคมเองที่ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปอย่างคุณศักดิ์สยามเองก็มีประเด็นอยู่เหมือนกันเรื่องนี้และถ้าสุดท้ายคุณศักดิ์สยามไม่ได้ไปต่อแล้วถ้ายังเป็นภูมิใจไทยอยู่ใครจะมาแทนณตรงนี้
ค่ะ อา ใช่ค่ะ ใช่ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ายึดตามหลักกระทรวงเดิมแบบที่ว่าที่พรรคร่วมกับเพื่อไทยเนี่ยเขาอยากจะได้เนี่ยนะ แล้วถ้าพรรคอื่นอ่ะขอเงื่อนไขนี้บ้างล่ะ อยากนั่งกระทรวงเดิม จะเหลืออะไรให้กับเพื่อไทยไหม อย่างรวมไทยสร้างชาติเองเนี่ยกระทรวงที่บริหารงานอยู่
นั่นน่ะสิ
4 กระทรวงนะคะ
ครับ
แล้วมีกระทรวงหลักๆ อย่างพลังงานแบบนี้
โอ้โห
โอ้โห
กระทรวงพลังงานนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องใหญ่มากๆเพราะแน่นอนว่าเมื่อคุณสุริยะย้ายกลับมา
ใช่ อืม
อยู่กับเพื่อไทยนะครับ1ใน3บิ๊กนี้ก็หมายมั่นปั้นมือกับเรื่องนี้มากๆแต่พรรคร่วมอื่นๆอย่างพลังประชารัฐเองนะครับก็สนใจเรื่องนี้อยู่รวมไทยสร้างชาติก็ดูแลอยู่ก็สนใจเรื่องนี้อยู่เหมือนกันโอ้โหเรื่องนี้คงยังเป็นคุณสุพัฒนพงศ์ถูกไหม
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ก็ต้องรอดูว่ารอบหน้าอาจจะไม่ใช่คุณสุพัฒนพงศ์แล้วแต่จะเป็นใครชื่อมันปรากฏออกมาตามสื่อบ้างแล้วด้วย
อา <chuckles>